สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาออกงาน organize เป็นงานแต่งนะครับ เป็นงานปาร์ตี้ครับ กำลังทดสอบระบบนะครับ ทดสอบระบบ เป็นตู้ low ของ JBL ครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางก็จะเป็น JBL เหมือนกันครับ ตอนนี้กำลัง sound check ครับ นี่ครับ ตัดเสียงรบกวน มือ mix กำลัง ทำหน้าที่อย่างขมักเขม้นครับตอนนี้ เป็นห้องไม่ใหญ่นะครับ บรรจุคนสักประมาณ 200 คนครับ ข้างละใบครับ ตู้ low จะเป็นตู้2ดอกครับผม นี่ครับ กำลังเสร็จงานกันครับ ติดตั้งแป๊บเดียวครับเสร็จนะครับเป็นงาน เป็นคอนเสิร์ตแบบมินิมินิ นะครับ อยู่ในฮอลล์โรงแรมครับ บรรยากาศของงานก็จะ ประมาณนี้ครับในการทำงาน ตู้นี้เป็นตู้ JBL ครับ เป็นใช้ power ขับด้านนอกนะครับ ไม่ใช้ power ในตัว อีกชุดก็ลงอยู่ อีกจุดอีกที่หนึ่งครับ เป็น อันนั้นจะเป็น RCF มี power ในตัวครับ น้ำเสียงก็จะเป็นคนละสไตล์ครับผม กำลังติดตั้งมอนิเตอร์ ไล่เช็คระบบ ทดสอบเสียงกลอง เพื่อความพร้อมของงานครับ
โฟใครไปอยู่อ่ะ แบบมีโฟ แบม คนที่เรียกแบบ เออ
เป๊ะ ลายคลิกต้องกลับเฟสไว้นะ
จะค่อนข้างละเอียดนะครับ
ไม่กลับเฟสไม่ได้มันบึ้ง
งานใน โรงแรม หรูๆจะ ต้องใช้ ความละเอียดในการทำงานครับ สายไฟ
ไม่ก็คอยดูเขาด้วย
ต้องเก็บให้เรียบร้อยครับ
เออเดี๋ยวให้บูมไปดู อะไรอะ
พี่หนุ่มดึงมันขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวให้ดูใช้ระบบยาวๆไปเลยครับ
ทำไมไม่ปกติ
ใบแรกเลย ใบแรกเลยทอมใบแรกเลย
ไปดูเขาก็ได้เออโอเค
สอง
เดี๋ยวก็รวยหรอกลงคลิปเหลือเกินลง18บวกอ่ะ เอาไอ้น้องคนนั้นนั่งหมอลำเหรอ เอาอย่างดีเลย
ไม่รอบอกไง
อ๋อไอ้นี่เหรอ ไอ้
สอง
คุณแปลภาษา มันแปลภาษาพี่โด
ปอทอม ตุ้ยเฮียมึงดูดม้ามาวะเนี่ย ตื่นตี 5กูจะล่วงแล้วมึงไอ้เฮียมึงยังคึกอยู่เลย
ยุ่งไงมึงอ่ะ กูไปพูดหัวมึงวะล่ะ
ไอ้สัส แม่งเล่นตัวไหนมาเนี่ยไอ้เฮียกูได้แจ้งตำรวจดู
ไอ้สองไม้ที่มึงซื้อให้กู ใช่แน่นอน
เฮ้ยทำไมเสียงฟอทอมมันเป็นอย่างนั้นวะ เนี่ย อ่ะ ไม่พังมาก ไม่ใช่
มันเกี่ยวกับ
นี่มันยังไม่หายเลยเนี่ย
ไอ้โน้ตเพื่อนมึงบอกไม่
นั่นน่ะมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หน้ากอง
ไอ้ เยี่ยมไม่สูงไปเหรอ เกี่ยว ไอ้เหี้ยเกี่ยวอะไรเนี่ย มึงเอาทฤษฎีอะไรมาใช้เนี่ย โอ้ยหายว่ะ
ไม่ใช่มันมีน้อยด้วยอ่ะ
ไม่ก็ ลองพูดเลย
ในการเช็คระบบเสียงก็อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ
ทำไมน้อยมันเยอะวะไม่ตัวเนี้ย
สวัสดีครับ
พี่สลับไมค์ไหม